พี่น้องชาวไทยด้วยนะฮะวันกับผมนะปาล์มน้องปาล์มพาเพลินวันนี้เราก็อยู่กับป่าอาร์ตและน้องเอิร์ธนะฮะวันนี้ก็เล่น Survival กันต่อนะ จาก part ที่แล้วที่ผมเล่นเลยฮะต่อกันเลยฮะ
นะฮะตอนนี้เมื่อกี้น้องปาล์มก็ได้เป็นพิธีกรไปแล้วนะฮะตอนนี้ผมอยู่กับน้องปาล์มมาเพลินแล้วก็เอิร์ธซันเดย์นะเอิร์ธซันล่า
ดู ซะก่อนนะ
เดี๋ยวกูเปิดให้ดูขอไป
สวยงามนะครับเรา
งานนี่คือหัวของ
มีว่าภูเขาหัวเรา
ตัดไม้เองไอ้สัส
ขออภัยในความแหลกของตัวเองเว้ยแหลกจัง
นี่เขาเรียกว่าภูเขาหัวโล้นนะครับ
ขออภัยในความแหลกด้วยนะครับ โปอยู่ปะ
ไม่ได้โป๊กูบอกแล้วเซิร์ฟนี้กูจะไม่โป๊
นะ
เหรอ
โอ้ยแหลกมากเลยฮะ
โอ้ยแหลกมากฮะ
ช่วยกันชักว่าวตรงไม้ให้หน่อยนะฮะ
กูเหมือนจะเห็นพวกคุณ
กูไม่ได้บินกูไม่ใช่คนไทยบินได้
อ๋อละ
พี่ตูนยัง
ไม่ดูคอนเสิร์ตพี่ตูน แต่พวกมึงก็บินไม่ได้
ช่วงนี้ไม่ดีหน่อยเพราะไม่สบายนะครับ
ไม่ทราบว่าพวกมึงอัดด้วยเหรอครับ
กันเรื่องของมึง
อัดด้วยเหรอ
ไม่เคย
เอาไอ้
กูพูดแทนพวกมึงไงเพราะกูรู้
ไปสับตะไคร้ให้กูด้วย
สับตะไคร้นี่แค่ไคร้กี่ต้น
สองสามต้นอ่ะ
อ๋อมันกดไม่ติดอีกแล้วฮะมันกดไม่ติดหน้าจอกูกดไม่ติดกูขอมอบภาระนี้ให้มึงตัดไม้ก่อนนะฮะ
ได้
กูกดไม่ติดนะ
หน้าตาเฮงซวยนะฮะ
แล้วกูไปขุดเมืองก่อนนะ
สวยแต่ ขุดไม้ไม่ได้เสือกไปตุดขุดเหมืองตุดเหมือง
ควาย
ต้องขออภัยนะฮะที่หน้าจออาจจะมืดไปนิดหนึ่งนะฮะหรือไม่นิดกูก็ไม่รู้นะฮะ
โอ้ยฮะ
พี่เจโปพี่เจโปมีถั่วไหม
<laughs> พี่ถั่วไหม
มีอะ มึงมีเด็ก
กูหาอ้อยแหลก
โอ้ยใครมีไฟสักสองสามท่อนไหมขอ
ค้างเลย เดี๋ยวกูทำทอสเดี๋ยวกูทำทอสเองโอ้ยแหลก
โอ้ยทำไมกูเปิดแสงมันเป็นอย่างเงี้ย
กูหิวข้าวมีข้าวกินไหม
เอ้ยไอ้เหี้ยมองไม่เห็น อ้าวนั่นไงกูว่าแหละ
พี่เจโปกันหน่อยก็ได้มั้ง
ไม่หนักไม่เอาเราไม่โปรเว้ย
ได
เฮ้ย
้
เอิร์ธ
กูค้าง
เอิร์ธ
พระเจ้าจอร์จยอดกูค้าง
เห็นละจะตามปะ ทำไม
ขุดให้กูหน่อยกูมองไม่เห็นอะ
ทำทอสได้ละ
กูไม่มีที่ขุดอ่ะ
หนึ่งอัน ทำทอสสี่อันแล้วฮะ
มืดแล้วอ่ะเดี๋ยว creeper จะมา
เอิร์ธ มึงอยู่ไหนอะ
โอ้ยตอนนี้นะคะเซิร์ฟของเขานี่เซิร์ฟของน้องปาล์มนี่แหลกมากนะคะอภินันทนาการจากน้องปาล์มพาเพลินนะโคตรแหลก
ล้มเข้าเหมืองแล้ว
เอิร์ธเหมือนกูอยู่ใต้ดินอะ
กูเห็นเราเข้าแล้ว
คนไทยมี
โอ้เห็นภาพแล้วกูอยากจะขึ้นทันที
เอิร์ธกูอยู่ใต้ดินวะเนี่ย
แป๊บนึงกูขุดไม้มันอยู่ใต้ดินแหละ
โอ้ย อาหารก็หมดไปหนึ่งหลอดแล้วนะฮะ
เฮ้ยจะขึ้นยังไงเนี่ยเอ้ยเจอแล้ว
เอ้ยเฮียเกือบตกหลุม creeper สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยมืดแล้วโอ้โห
โอ้ยมืดแล้วมืดแล้วใครทำท็อตบ้างเนี่ย
ทำทอดไปแล้ว
เขาอยู่บ้าน
กูขอท็อตทั้งอันได้ไหม
เขาอยู่บ้าน
กูมีให้สี่อันจะเอาอะไรมา
เอ้ยเอาไม้ทำกล่องให้ทีเร็วเลย
ทำกล่องใช่อะไรแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงครับ
เอ้ยมึงบังกู
อุ้ย
นี่
กูไม่ใช่กูคน
มึงเข้าหัวรถมึงลงไป
ขอโทษนะที่จะกินหัวโล้น
ผิดใช่ไหมที่จะกินในปลาหัวโลน
ผิดทุกอย่าง
ขอโทษนะที่หัวกูโล้น
ผิดตั้งแต่เกิด
สกินแคว
ผิดตั้งแต่เกิดแล้วไอ้สัตว์
นะครับ
โอ้ยโทษโทษ
อะไรตีใครตีใคร
แล้วก็
อ่ะนี่สร้างกล่องไว้ละ
เอ้าไฟไปไหนแล้วอ่ะอุ้ย
ไฟ
เรียบร้อยแค่นี้
เฮ้ยกูได้ไข่มาหนึ่งเลย
ใครและใครจริง ไอ้
แอบพอกู
บริการมา ไม่เฮียนี่โอ้โห
<laughs> ตอนนี้นะฮะ
อุ้ยอาหารกูไม่ให้กูมีสองอันมันจะยังไง งั้นมึงเอาไก่ไป เดี๋ยวกูขอเผาอาหารก่อน
มา เดี๋ยวเผาให้กูด้วยโอ้ย
โอ้ยตำบวยหัว
ไอ้เหี้ย
ลาก่อนเพื่อน
เดี๋ยวกูเก็บของให้
นี่
ของไปให้
กูเผาโครน
ในนี้อ่ะ
นะ
นี่ ของทุกอย่าง
เพื่อความสิริมงคล บางอย่าง
มีความเป็นสิริมงคล
แน่ใจว่า
สิ
กัญญา
ริรัตน์
พอนะ
สิริกัญญา
พอนะจะเยอะ
สิริพร
ตอนนี้เราก็ทำการรอเผาเสร็จนะฮะแล้วน้องปาล์มจะแบ่งอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะมีทั้ง3อันนะโธ
โอ้ ก็คนละชิ้นเอาไว้
งั้นขอชิ้นหนึ่งแล้วกัน
เอ้า ขาย
อ้าว
เอาอ้าวหมด
ของกูอันนึงนะที่เหลือมึงเอาไปอันนึง
แบ่งกันคนละอันนะ
ไอ้แล้วของที่ไหนอะ
เอาของกูเอาเก็บไว้ให้นั่นละ
ของอยู่ในเตาอ่ะ
ไม่ได้ของอยู่ใน
อะ
เผาอยู่ในกล่องเว้ย
อ๋อนึกว่าของ
ใครมีไม้รีบเอามาเผาเลย ตอนนี้ผมเป็นหวัดนะคะก็ต้องขอโทษด้วยที่แคสเกมอย่างไม่สะดวกนะฮะ
เหรอ
อาจจะได้ยินเสียงขี้มูกหรืออะไรนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะคือผมเป็นหวัดนะฮะ
เอ้ย กูก็เป็น โอ้ยเหี้ย skeleton โอ้ยโทษโทษโทษเอิร์ธมึงเกกามากเลยเอิร์ธ
อ้า เอานี่ออกก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวแม่งมีคนมาเหยียบแล้วตัวเหี้ยอะไร
<laughs> ตัวเหี้ยอะไรครับบ้าน มันบ้านหลักเล็กนะวะ
เออ
ก็กูไม่คิดให้มึงอยู่
คืออะไร
ที่นอนพอจะมีให้สักอันไหม
ไม่มีอ่ะ
บ้านอะไรนี่มันสะดวกสบายเสียเหลือเกิน
เอ้ยบ้านมึงยังอยู่พระราชวังเลย
บ้านกูสวยกว่านี้อีก
บ้านกูก็สวยกว่านี้เยอะเป็นตึกอะ
เหรอ บ้านกูสวยกว่านี้อ่ะ
คอนโดสเตเดียมอะ
บ้านกูยังดีกว่านี้เลยกูโหลดมา
เอาว่านี่มันสบายบ้า
อภินันทนาการจาก ไอ้นี่น้องปาพาเพลินนะ
โอ้ยมันแหลกมันแหลกมันแหลกมากเลย
ไม่ใช่มันแหลกมากอะมันแหลกโคตรๆขออภัยที่ผม
มันโคตรแหลกเลย
แคสอย่างน่าเบื่อนะคะเพราะว่าผมเป็นหวัดนิดหน่อยนะฮะไม่น่าจะนิด
เพราะตอนนี้แม่งมืดมากเลย ข้างนอกลงไปบอกไฟหน้าบ้านให้
โอ้ยโอ้ยแหลกๆเว้ย
โอ้ยแหลกสัตว์
ไฟหน้าบ้านกูปักอ่ะเนี่ย เอ้ยได้ยินเสียง ใครทำไม่ดีไม่ร้ายเอ้ยไม่ใช่นะ
บ้ามึงทำไม่ดีไม่ได้เอาตัวเฮียนั้นหรอ
กี่นาทีแล้ว 5 นาทีแล้วตอนนี้
ไม่กี่นาทีครับเหลือก็จะเช้า
โอ้ยกูเอง
ตอนนี้ผมได้ทำการอัดไป6 นาทีแล้วนะฮะ
จริงเหรอ
6 นาที 2 วินะฮะ
ไม่เชื่อ
เอาไม่เชื่อก็ดูไป
ฮะอะไรมาปักอยู่หน้าบ้าน
ตาม
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ระวังมันพังประตูนะ
ดูดิ มันไม่พังไหมเหรอภาคเนี้ย
อ้าว
พังได้พังได้
พังได้ถ้ามึงทำอะไร
เอ้ามันไปเฉยเลยไม่สนใจกูเหรอ
ซอมบี้พ่อมึงตาย
โอ้ย skeleton มันยิงเข้ามาในบ้าน
เอ้ยใครเปิดไอ้สัส
ไอเอิร์ธเหรอ
กูไม่ได้เปิด
skeleton มาเดี๋ยวกูจะเป็นใครมีดาบบ้างเดี๋ยวกูจะไปฆ่า skele
กูมีดาบไม้อย่างเดียวเอาไว้ให้ใช้กู
ดาบไม้เลเซอร์ป่ะ ที่แม่งอยู่ในเคโลโลอ่ะ
สวยดีเคโลโลหน้าตาตาน้อยก็ของโตโนจูบิ
จูบี้จูบี้คืออะไรฮะ
ยูมิ
หน้าตาจิ้มลิ้ม
กูบอกแล้วว่ากูเป็น หวัด
ของกูไอ้เท้าหัวโล้น
<laughs>
ไอ้เหี้ยจะกินแม่งโคตรเลยโอ้ยใครสร้างไว้สัตว์ตบหน้าคนสามทีสัตว์เลย
เฮ้ย ผมงงมากเลยเนี่ยแหลกมาก
กูสร้างเองกูว่าสวย
อ้อ
เฮ้ย
เพราะอะไร
กูว่ากูสร้างกูยังสวยอันนี้อีกไอ้เหี้ย
ผมเปิด เตาคาไม่ได้มันคืออะไรอ๋อนี่ไง
ไอ้ที่กูใช้จะกินของคนอื่นนี่กู
เฮ้ย ผมไปทำปุ่มสัตว์
ไอ้เหี้ยซอมบี้ตกน้ำไม่ตาย
ตายป่ะ
ซอมบี้ยังคนโง่มันเดินตกน้ำ skeleton
กูเอาไฟไปตรงเหมืองก่อนได้ไหม แล้วเหมืองอยู่ไหนเนี่ยมืดชิบหายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยขุดก็ได้
เมื่อไหร่จะ
อ้าวไอ้เหี้ย
เหมือง
เช้า โอ้ชาติหน้ากว่า
เดี๋ยวขอทำการขุดบ้านเมื่อสร้างอาวุธนะฮะตอนนี้
ไอ้ปลามาขุดตรงสระน้ำหน่อยดีกว่าไป
สระน้ำมีด้วยเหรอ
อ่างน่ะอ่างไว้น้ำ
อ่างน้อยน้ำคืออะไร
อ่างน้ำนะเรากำลัง
เฮ้ยกูใครไปทำปุ่มเนี่ยมึงเหรอ
เออกูทำผิด
พักเวลาเราเล่น
จะคราฟดาบ
อ่างน้ำจะเย็นๆเวลาเราเล่นคึกคัก
เฮ้ยโอ้ยแหลกๆ เอ้ากูงงอะเนี่ย
ทำปุ่มเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ทำปุ่มเหี้ยทำปุ่มเหี้ยๆนะฮะ ขออภัยในความแหลกแล้วก็เอ้ยกูเปิดเตาไม่ได้เนี่ย
และความแปลกของเพื่อน
เดี๋ยวกูเผาไก่เผาไก่ <laughs> กูจะแดกกะเพราไก่อะ
ตะ
ทำไมวะ เซิร์ฟแหลกจังเดี๋ยวกูไปรีตัวเกมแม่งเลย อะ
เอ้ยถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดเสียงแล้วอัดคลิปนี่มันจะมีเสียงเหรอวะ
เออ
เป็นเสียงอะไร
เปิดเสียงโทรศัพท์อะ
มีอะโด
แล้วเสียงเกมมี
มั้ง เดี๋ยวพอขอทำการรีตัวเกมแป๊บนึงนะฮะ
แป๊บ มันออกไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอเคเมื่อไหร่จะเช้าฮะ
แล้ว
กูทำการรีตัวเกมนะไม่ได้รีเครื่องนะ อ่ะ
แบ็คลิส โอ
ผม
้
ไม่เสือกอ่านถูกด้วยไอ้สัตว์แบ็คลิส เอ้า ดูเฮ้ยอุ้ยสกวย
สเกล
โอ้ยตีกูอีก โอ้ย
ไอ้เหี้ยปาล์มไม่ปิดบ้านอ่ะ
เอ้า เวยแล้วเวยแล้วเวยแล้วเอ้ยใครรวยบ้านมึงรวยแล้ว
โอ้โห <laughs> ว่าแหลกๆว่ะกูจะออกไปสู้ได้ไงถ้าแม่งแหลก
เอาไปกูเปิดกล้อง
แหลกๆอะ
ไม่กูหัวโล้นแล้วพี่เหรอ
เอาไปกูจะเปิดกล้อง
skin หัวโล้นเนี่ยแต่ความจริงผมไม่ได้โล้นนะ
เอาไม้
ความจริงนี่คน
แค่เกรียน
ไอ้เหี้ยดินมันยังไม่เอาดินมาใช้มั้งหรอ
ความสุข
เกลิตันเต็มบ้านเลย
เออ
เกลิตันเข้าบ้านเลยเนี่ย
เจอริต้าตอนนี้หาพวกมึงอยู่กูฆ่าสเกลก่อน กูฆ่าสเกลแล้วเว้ยโอ้ยแหลกๆว่ะ
บ้านเรียบร้อย
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
ปิดบ้านเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวครับอ้าวอาร์ตรับอะไรดีครับ
อ้าวไม่เป็นไรแล้วครับ
เขาอะไรฮะ เฮ้ยเห็นเคาน์เตอร์กูปะเนี่ย
ไม่เห็นเว้ย
เนี่ยมาดิ
เคาน์เตอร์สวิตช์ป่ะฮะ
ช่องลมเนี่ยขาด
<laughs> สัตว์
ที่ไหนวะเขา
ตายแล้ว
เฮ้ยอย่าบังกล้องนี่มึงอย่าบังกล้องกูเปิดไม่ได้
จะสั่งอะไรก็สั่ง
ตั้งกะเพราไก่ เนี่ยนะบอก เลี้ยงมันด้วย ไหน
กระเพราไก่ไข่ดาวให้กูแดกเถอะ เอา
ไม่กระเพราไก่ ไม่ได้
เอ้ยเอา
ไม่ไข่
แรกๆว่ะ มึงไม่คิดจะซ่อมหลังคาเอ้ยใกล้เช้าแล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกกูไปตัดไม้อะ
เอ้ยพวกมึงจะลงเหมืองคนเดียวอ่ะไม่เอาเว้ยหนักไม่เอาเราไม่ชอบเว้ย แต่ตอนนี้เราก็ทำการรอให้เช้าก่อน
ก่อน ไอ้อาร์ตเอามา
pickaxe อะไรกูมี pickaxe ไม้อันเดียว
โอ้กูมีกูพับไว้อะ
กูก็ค้ามันกูไว้น่ะ
เหรอ
เออ
แอคค่ะ
แล้วใครขุดไม้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้คืออ๋อตรงนั้นเหรอกูขุดบ้านเมื่อสร้างดาบไงจำไม่ได้ที่กูพูดไปอ่ะ
โอ้โห โคตรจะงงเลย
เออ
<laughs> เอ้ยเอ็นดวงจันทร์อ่ะ เฮ้ยเห็นดวงจันทร์กูป่ะเอิร์ธ
ฮะ
ดูกันเนี่ยเห็นดวงจันทร์กูป่ะ
เล่นยา
ดวงจันทร์วงกลมเว้ยสัส
เออ
คนไม่ใช่ Minecraft อ่ะ เดี๋ยวขอไปเห็นอาทิตย์อัสดงหน่อยกูงงแล้วเนี่ย ไอ้ข้าใกล้เว้ย
ไอโก้
เดี๋ยวกูไปทะเลทรายดีกว่า วันนี้ก็เราก็จะ
ไหนกูไม่เห็นเหมืองปั๊ม ไปหาเหมือง
มาก็จะ สำรวจทะเลทรายกันดีกว่าวันนี้
สำหรับทะเลทรายเจอไปเจอมาเจอซอมบี้
ซ่องติ่งนะฮะ
โอเคเหมือนจะเจอถ้ำอะไรสักอย่างอุ้ยเหี้ยเหวลึกเลยอะ
ไอ
เอออ่ะ
เหวยิ่งเป็นเหวยิ่งมึงต้องยิ่งลงไว้ป่า
เออปาล์มนึกตบมึงลงได้ไหม
ฝนตกแล้วตอนนี้ฝน
เอ้ยกูอยากว่ามึงอยู่ตรงไหน
กูอยากฆ่าตัวตายมากเลย
เพลงเก่าเคยได้ยินไหมฝนตกแดดออก
นกกระจอกเด้าหลัง
ไม่เห็นนกกระจอก
เอาเดทเฉยเบย
ตามไปแล้ว
ปามรู้จักไป
ให้ทุกคนยืนไว้อะไรให้กับปาล์มหนึ่ง
เอ
นาที
<laughs> 1 วินาที
หนึ่งเอาหมดเวลาคุณปาล์มมาแล้ว สักคุณก่อน
เอ้ยเจอแกะไว้คาป่ะ
แค่ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
เอ้ยทำไมไม่ตัดขนแทน
เออ
ตัดขนสัตว์
แล้วมึงมีเหล็กไหมล่ะ ตัด
เอ้ยแหลกๆไว้สัตว์
อีกอย่างน้ำท่วม
คนสัตว์
เออ
บ้าน
เดี๋ยวแก พระอันนี้มันมีกล้วยว่ะเวอร์ชันเนี้ย
คนสัตว์เอ้ยคนสัตว์เป็นของกูแล้ว
กูมีแล้วอันหนึ่งอะขนสัตว์อะ เอ้ยเยอะ เป็นหวัดเนี่ยเป็นสิ่งที่เฮียมากสำหรับนักแคสเกม
ลงว่า
เพราะมันจะทำให้ผู้ชมฟังกูไม่รู้เรื่อง
มาทำหลังคาบ้าน
ว่าไปปาในอ่างนี้มันจะมีอะไรวะ ไอ้นั่นป่ะ หินอะปาไม่ขุดหินมาจากไหนวะ
ในไงกูขุดลงไปในดินเดี๋ยวกูไปหาอะไรแดกตรงนั้นก่อน
บ้านเราตอนนี้ไม่ต้องสวยมากนะคะ เอาให้พออยู่อาศัยก็พอ
โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บตรงนี้เอ้า
เจมจงสีฟ้า
ไก่ค้างเหรอ
ไม่ตอนนี้กูก็แหลกสัสๆอยู่
รักษาอาหารเหี้ย
เราจะทำการขุดไปสัก5 อันก็พอนะฮะนักแมวเราไม่โลภมาก
เดี๋ยวเรามาตายหมดป่าเลย
เอาแม่งให้หมดป่าเลย
เย็ดเป็ดได้อันมาแล้วได้ไก่อันนึง
เอ้ยเดี๋ยวกูลืมโอ้ยบือกู
โอ้สเกล
เฮ้ยไอจิวเว้ยไอจิว ไอจิวเว้ย
อยู่ทราบบ้านพลังอยู่ไหนฮะ
ไม่สเกลค่ะ
ตอนนี้ขอทำการสร้างอาวุธก่อนเอ้ยใครเอาบ้านใครเอาดินมาติดบ้าน
โอ้ ยบ้านมีคนติดดินเลย
ใครวะ
เขาเรียกว่าบ้านติดดินเว้ย
โอ้โห จ้างอภินันทนาการจริงๆเลยมึง
บ้านผมแล้ว
อันนี้กูได้ดาบหินแล้วเว้ย
เฮ้ยไก่กูนาไก่กู
อย่าบังดิ
เฮ้ยอาร์ต
มึงทับบนกล่องอ่ะกูก็เลยเปิดไม่ได้ โดดดิไอ้สัส
เฮ้ยบ้านมึงทะเลทรายฝนตกด้วยเหรอ
โอ้มาคิดว่า
บ้านกูฝนตก
ต้องเข้าใจบ้านเขาทะเลทรายแดงใน part ของน้องปาล์มนะผมได้ไป กดไม่ถูกใจเอ้ยไม่ใช่นะผมกดถูกใจนะมัน
อ้าวกูตก
ไม่ถูกใจไหม
กดไลค์ไปแล้วนะฮะ
ไรอะไร
ออกไปจากเซิร์ฟกูเลยไม่คน
<laughs> โอ้โหโหดร้าย ใช้ดาบเดียวซะ damage ดีกว่าเยอะ
อะไรอ่ะเรียกเลย
เจอหมาเจอเลย
เฮ้ยหมูกูหนัก
จริงอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหมูคนลูก
ต่อหน้าต่อตากูเลยไอ้อาร์ต
<laughs>
เอาหมูกูมา
อาร์ตมึงเอาหมูเหรอ
ฮะ
พ่อกูดิ
เออ
โอ้ย
โอ้วันทอง
ตอนนี้นะคะก็มีพวกเด็กเรียนหรือเด็กเคียๆมา
ได้จะโดนลิขสิทธิ์เมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้นะคะแนวบัตร
แล้วถ้าไม่โดนอ่ะถ้าไม่โดนอ่ะ
ถ้าโดนนะขอให้แน่มันเป็นสีแดงเลยแล้วกัน
แล้วถ้าไม่โดนอ่ะ
ถ้าไม่โดนนะคือไม่โดนค่ะ
เออ
ผมจะต่อวิดีโอให้ไหมครับเอาไฟล์มาผมจะต่อ
เอาไงพอดีโทษให้หน่อยแป๊บ
ไม่ละฮะ
ไม่จำเป็น
กูรู้
เฮ้ยมึงต้องใส่ด้วยเดี๋ยวกูทำวิดีโอให้คำหยาบเลย18บวก
โอ้18 บวก
อัปเดตนิดหน่อย
โอ้
ถึงแหละ
ฟัง
คำหยาบเลท
ขอทำการตัดไม้แป๊บอะ
ไม่ใช่เราวันนี้
ชอบแมลงมากเลยอะ
มาฟังกันหน่อยเนี่ยอันไหนคลิปมึงอัดมึงมีคลิปยัง
ไม่สาระ
ใช่ไหมเนี่ยแนวธรรมดา
งานตั้งทั้งหมดเลยเหรอ
น่าจะ ไม่รู้สิกะจะอัดเกมรถอะ แต่ยังไม่คิดอะ
ปลากูเห็นมึงแล้วกูน่าสมเพชว่ะ
โอ้ยอาร์ตโทรศัพท์มึงอยากมึงอัดเกมรถไอ้เหี้ยถ้ามึง
ทำไม
ครับกูรู้ครับ
อัดโอ้โหไอ้สัตว์
ไอ้เป็นสกินทำไม
ถ้าไมค์ครับโทรศัพท์มึงยังแหลกเลย
โอเคครับ
นายเป็นสกิน
ใครที่แหลกเพราะเซิร์ฟไปปาล์ม
วันนี้ก็ขอจบ part ที่1ไปก่อนนะตอนนี้ก็15 นาทีเต็มๆนะฮะก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับตายไปดิ
นะฮะ ประมาณ 16 นาทีแล้วฮะ
ตาย ตาย
ผม16 นาทีนะฮะถึงน้องปาล์ม
part สองไอ้ปามันเป็น skin ก่อน
เป็น
ขอกูเป็น skin กันนะ
skin ไม่ได้กูยังไม่ได้ตัด เอาเกิดอะไรขึ้นทำไมกูฆ่าหมูไม่ได้
ก็ใช่ก่อน
อ่ะ เฮ้ยกูฆ่าหมูไม่ได้เว้ย
มาโหลดเว็บโฟไม่ได้หรือเปล่า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะฮะวันนี้
กูล็อกเหรอฮะ
วันนี้เราก็อยู่กับป๋าอาร์และน้องเอิร์ธนะ
ปั๊มสเกล
survival กันต่อนะจาก part ที่แล้วที่ผมเล่น
ตอนนี้ฮะน้องปาล์มเขาดูคลิปอยู่ช่างมันเถอะ
ทำไมเขาก็เห็นมันไม่ได้
ไม่ได้ตัดไงเงี้ย อ่ะฝากกดติดตามแนวกูให้หน่อยนะ
ทำไมอ่ะนี่แนวมึงอะไรอ่ะ
บูสตา
บูเลยนะ
บูสตา
เออเดี๋ยวกูจะไปกดแล้วกันกดแนวกูด้วย
เนี่ยกดแล้ว
กดแล้วเหรอ เดี๋ยวกูไปกดแล้วกันนะ
บอกด้วยแบบในหน้าบูสตา439 subscribe อ่ะ
400เลยเหรอ
เออตอนนี้เหลือ300แล้วมั้งไม่ทำคลิปนาน
เหรอโอ้ยแหลกเว้ย โอ้ แหลกแหลก กันนะอยู่นะฮะ อาจจะเงียบไปประการใดผมก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ
อัน46อ่ะ 46แล้ว
ที่6คือ เดี๋ยวก็หมดแล้วแหละ
กูให้เวลามึงอีก4 นาทีอัดคลิปให้จบ
จบแล้ว
ของกูยังว่ะ เฮ้ยหรือจะปิดเลยดีวะ
ปิดเลย
จบเสร็จแล้วเนี่ย
งั้นเดี๋ยวกูปิดเลยดีกว่า เฮ้ย งั้นผมก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมสับตะไคร้กันด้วยนะฮะแค่นี้นะฮะสวัสดีฮะ
ซับตะไคร้ทำไมเนี่ย
สับตะไคร้เอาไป